ตัว Android 7 นิ้วเวอร์ชัน
เวอร์ชัน 10 เป็น Ultra HD รองรับทั้ง 4K แล้วก็ 8K นะคะง่ายมากกันรอยขีดข่วนลูกตัว Q7 นี้นะคะ รองรับกล้องถอย รองรับ control พวงมาลัยและยังรองรับจอเพดานด้วยนะพี่ฟาง และยังสู้แสงด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ พี่กวางกับน้องมิ้นนะคะ อยู่ที่ร้าน
ค่ะ
Perfect Car ค่ะพี่
วันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะมาแนะนำนะคะจอ Android นะคะเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเนาะเวอร์ชั่น
ท่านใหม่ล่าสุด 10 ค่ะ
10 ค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดของตัวจอจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
มารับชมเลยค่ะ โอ้ยพี่กวางไปฝั่งนู้นฝั่งนู้น
โอ้ย อ้าว โอเคค่ะโอเคค่ะ มาแล้วค่ะกวางค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ในรถ Space Wagon นะคะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะ
ค่ะพี่ สเปควากอนใช่ค่ะพี่
ตัว Android 7 นิ้วนะคะ
ใช่ค่ะพี่
ซึ่งเป็นเวอร์ชัน
เวอร์ชัน10ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฟังก์ชันกันบ้างนะคะ ว่าฟังก์ชันของ Android รุ่นนี้ค่ะ มีฟังก์ชันอะไรบ้าง
ค่ะพี่ ตัวจอนี้นะคะพี่กวางเป็น Ultra HD นะคะ จอหนาอยู่ที่ 2.5D ค่ะพี่เนาะ
อันนี้นี่ขนาดเท่าไหร่นะคะ
7 นิ้ว
เดี๋ยวนะคะ7 นิ้วนี่คืออะไรนะคะ
นิ้วค่ะ เอาไม่ใช่ ตัวจอค่ะพี่ตัวจอค่ะใช่ใช่ค่ะพี่กวางกันรอยขีดข่วนลูกค้านะมีเล็บยาวต่อเป็นเมตรนะคะ
อ๋อตัวจอนะคะอ๋อโอเค
จิ้มก็ไม่มีรอยค่ะหลักๆฟังก์ชันของทางหน้าจอของเขาจะเป็นแบบนี้พี่กวางนะคะ touch screen น้องมิ้นบอกก่อนว่า touch ง่ายมากและลื่นด้วยนะคะ
ลื่นเลยใช่ไหมคะลื่นปืนลื่นปืนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ลื่นมากค่ะไหลลื่นไหลลื่นเหมือนสไลด์เลยค่ะพี่ <laughs> ตัวจอนี้นะคะ มันรองรับคำสั่งเสียงด้วยนะคะพี่กวาง เวลาลูกค้าท่านใดที่จะเข้า Navigator GPS หรือว่าจะเข้า YouTube เนี่ยเพียงแค่พูดแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ คือเวลาพี่กวางขับรถใช่ป่ะแบบไม่สะดวกอ่ะเพราะเราขับถูกป่ะคะแล้วเราแบบจะไปกดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่สะดวกคือพูดไปเลยว่างั้น
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ พูดไปเลยพี่พูดไปเลยค่ะ
มันก็สามารถ ฟังคำสั่งของเราแล้วก็ขึ้นมาเลยปุ๊บ
ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวมิ้นทำตัวอย่างให้ดู
โอ้โหสะดวกมากเดี๋ยวลอง test ดีกว่าโอเคค่ะ
กาแฟ นี่ค่ะพี่สำหรับลูกค้าท่านใดที่เดินทางจากจังหวัดและหิวน้ำนะคะ ก็คือ search หากาแฟดูไปก่อนให้ชุ่มคอไปก่อนดีกว่า
ค่ะ
แล้วก็นะคะเป็น Navigator ตัวนี้นะคะ ยังรองรับระบบตัวออฟไลน์ด้วยเพียงลูกค้าโหลดจากระบบ Play Store นะคะดาวน์โหลดแอปต่างๆ
ค่ะ
ได้ที่ Play Store ได้เลยค่ะพี่กวาง
เหมือนมือถือเราว่างั้นเถอะใช่ไหมเหมือนว่าโอเคโหลดจากแอปก็คือเข้า
ถูกต้องค่ะ
Play Store แล้วก็กดแอปต่างๆเข้ามาลงในหน้าจอตัวนี้ได้เลย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะพี่ใช่ค่ะ
สะดวกแล้วก็ง่ายมากๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะพี่กวางตัวเครื่องเสียงนี้นะคะ
กับเครื่องเล่นเรา
สามารถปรับตัวลูกเล่นเสียงได้ด้วยสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้เสียงเบสเสียงแหลมเสียงสูงค่ะ
ค่ะ
สามารถตั้งค่าใช
ปรับแต่งเสียง่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่ใช่เข้าที่ตั้งค่าบอร์ดนะคะลูกค้าก็เรียกว่าการตั้งค่าเสียงเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แค่นี้ก็จะมี character ให้กับลูกค้า
มีเบ สทุ้มเบสหนักอะไรเงี้ยได้หมดเลยเสียงแหลมๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะพี่ใช่ ลูกค้าที่เป็นสายซิ่งหรืออยาก dance นะคะ
น้องมิ้นคะพี่อยากลองฟังเสียงอ่ะในคือแบบตอนเนี้ยพี่มี feel แบบอยากแบบ
dance อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะพี่
dance นิดนึงอะค่ะแบบอยู่ในผับเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะเดี๋ยวน้องมิ้นจัดให้เลยค่ะพี่กวาง
จัดเลยค่ะ
เอาเพลงสวรรค์ชั้น7ไปนะพี่นะแต่จริงๆหนูอยากไต่เต้าสวรรค์ชั้น10มากกว่าพี่
เอาเสร็จก็พอค่ะ
โอเคค่ะ เบาๆค่ะพี่กวาง
อันนี้พี่ก็เบาาๆนะคะ
เบาๆค่ะ พี่กวาง
อ๋อ จบแล้วเหรอ
จบแล้วค่ะพี่
โอ้โหแบบพี่อินมากอ่ะคือแบบโหเสียงมันแบบ
เสียงมันดีจริงๆใช่ไหมพี่
มีนคือแบบกินใจอ่ะคือพี่เห็นปะไม่หยุดเลยอ่ะโอ้โหเลิศอ่ะตัวเนี้ย
ลูกค้าท่านใดนะคะสนใจน้องมิ้นบอกเลยว่าอย่าพลาดไม่ควรพลาดจริงๆนะสินค้ามีจำนวนจำกัดด้วยนะพี่กวาง
จริงค่ะ น่าสนใจน่าสนใจ
ได้แค่30ท่านเท่านั้นค่ะพี่
ต้องรีบเลยนะคะแบบนี้นะคะฟังก์ชันครบขนาดนี้นะคะไม่รีบเป็นเจ้าของไม่ได้แล้วเนาะ
ตัวนี้นะคะอย่างที่น้องมิ้นบอกไปพี่กวางรองรับตัว GPS ทั้งออนไลน์แล้วตัวออฟไลน์นะคะลูกค้าก็แค่ดาวน์โหลดใน
ค่ะ
Play Store เหมือนกันของร้านเราสามารถจะใช้เป็นตัว Sygic พี่นะคะ
ไซจิกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แค่ดาวน์โหลดมาปุ๊บลูกค้าก็แค่ติดตั้งเข้าไปปุ๊บแล้วก็ดาวน์โหลดมาเนี่ยสำหรับลูกค้าท่านใดที่วันนี้เน็ตล่มหรือว่าตัวเครือข่ายไม่ดี
เน็ตหมดพอดี
เขาจะเป็นนี้สามารถตั้งค่าด้วยนะพี่กวางให้เป็นมุมมอง3ให้เป็นมุมมองที่ว่า 3D ก็ได้ค่ะพี่
โอ้โหไฮโซมากค่ะลูกค้าค่ะเป็น 3D เลยนะคะดูภาพ
เห็นไหมคะ เหมือนค่ะเหมือนจริง
สามมิติมากเลยเนาะมีทั้งนู่นนี่นั่น
ใช่ใช่ค่ะพี่ตัว Q7 นี้นะคะรองรับกล้องถอยรองรับ control พวงมาลัยและยังรองรับจอเพดานด้วยนะพี่กวางรถ
เจ๋งเลยค่ะ
สมมติรถที่มี Space Wagon หรือว่าจะเป็นพวกไททันที่มีจอเพดานเนี่ยรองรับค่ะ
ก็คือเด็กๆนะคะที่อยู่ด้านหลังหรือว่าคนที่นั่ง่ห้องโดยสารด้านหลังนะคะก็สามารถที่จะดูในส่วนของจอเพดานได้ด้วยนะคะไม่ต้องมาแบบ
ใช ใช่ ใช่ค่ะพี่ ใช่
นั่งดูตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ชะโงกหน้ามาอะไรเงี้ยไม่ต้องแล้วพี่กวางตัวรุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ 7นิ้วใช่ใช่ค่ะตัวจอนะคะตัวนี้ยังเป็นรองรับทั้ง
ก็รองรับเหมือนกัน
4K แล้วก็ 8K นะคะพี่กวาง
ว้าวสุดยอดมากๆเลยค่ะเขาเรียกอะไร
8K
8K เหรอมีปะ
8K 8K
มีเหรอ เอกนี่คือไม่ใช่ไก่ใช่ปะ
กับ 8K ชัด ชัดแจ๋ว
ว้าวชัดมากๆเลยไก่แต่มันไม่ใช่ไม่เอกไม่ใช่ไก่เนาะไม่เอก
ตัวจอ 8K 8K พี่ ไม่ใช่ไก่ค่ะ
ไม่เอกเอกเนาะ
X คือ8พี่ X คือ 8
เอกคือแบบภาพชัดมากๆเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะพี่คือตัวจอรองรับทั้ง 4K และ 8K พี่กวางเห็นไหมคะคมชัดมากนะคะ
อ๋อพี่เห็นขี้มูกถึงกิ้งก่าด้วยค่ะ
เห็นชัดแจ๋วจริงๆพี่กวางคือเราสามารถมองเห็นแม้กระทั่งรูขุมขนหรือว่าผิวหนังของตัวสัตว์ได้เลยพี่กวางจริงๆค่ะ
เดี๋ยวจริงอ่ะ จริงค่ะเราแบบเหมือนภาพลอยมาหาเราด้วยเลยเนาะ
ใช่ก็คือ
และยิ่งถ้าแบบมืดๆนะ feel ได้มากอ่ะหัวนี้คือแบบเขียวเป็นเขียวเลยนะคะลูกค้า
เขียวมรกตและยังสู้แสงด้วยวันไหนที่แดดจ้านะคะ
ค่ะ
อันเนี้ยตอบโจทย์แน่นอนคือแดดส่องมาเราก็ยังเห็นคุณภาพของตัวจอภาพเนี่ยยังชัดแจ๋วเหมือนเดิมค่ะพี่ตัวจอ Q7 นี้นะคะพี่กวางสามารถแบ่ง2หน้าจอได้ด้วยนะคะพี่
สุดยอดมากๆเลยนะคะแอปนี้พี่ว่ามันน่าสนใจมากเลยนะแบ่ง2 หน้าจอพี่กำลังมองว่าเนี่ยถ้าพี่ขับรถใช่ปะคะแล้วแบบลูกก็อยู่เราเองก็จะต้องใช้
ค่ะพี่ ก็ ใช้เส้นทาง
สมมติชาเราใช้ GPS ลูกอยากดูการ์ตูนก็สามารถที่จะเล่นในแบบนี้ได้เลยแม่ดู GPS ไปลูกกดดูการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะพี่ เราดูเจ็ดลูกนั่นแหละพี่หนูบอกว่าตอบโจทย์แน่นอนสำหรับจอ Q7
ใช่ใช่และในส่วนของจอ Android รุ่น Q7 นี้นะคะ
มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
จากราคาเพียง 4,990 บาทนะคะเหลือ
เหลือเพียง 2,490 บาทและยังไม่พอค่ะ
นี่ค่ะเรามีแถมในส่วนของกล้องถอยนะคะความละเอียด Full HD เลยค่ะ
ภาพ 1080 HP ค่ะ
ฟรีไปเลยค่ะ เอาละค่ะ ในส่วนตอนนี้นะคะ ก็จบของการรีวิวนะคะของ Android ตัว Q7 เรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ค่ะพี่
ยังไงเดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตฝากนิดนึงนะคะ ฝากร้านเรานิดนึงนะคะน้องมิ้นเลยค่ะ
ได้ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่ Buy Perfect Car นะคะ หรืออาจจะโทรมาที่ 0642352224 ได้เลยค่ะ
ร้านเราอยู่ที่ในซอยวัดลาดปลาดุกนะคะเนาะ
ใช่ค่ะ เวลาเปิดก็คือ
9โมงครึ่งนะคะถึง6โมงนะคะ
รอบหน้านะคะ ว่าจะมีโปรโมชั่นนำเสนอใหม่ๆยังไง ไว้เจอกันรอบหน้าค่ะ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ